สวัสดีครับผมแมงทัพู
ก็ได้
Channel นะฮะเนาะเราก็จะไป
เชิญนะครับสำหรับต้นดอกเงินเด้อบานในเตรียมนะครับเตรียมลงไปแห่ล้อมนะครับรอบศาลาการประเรียนเด้อ
ดูพิธี พระ
ต้นดอกเงินที่มาร่วมในคณะมหากฐินนะครับเรียนเชิญลงไปด้านล่างนะครับเด้อเพื่ออย่างเพื่อเตรียมนะครับเตรียม พิธีแห่รอบศาลาการประเรียนทั้ง3รอบนะครับอันนี้คือ ธรรมเนียมประเพณีเฮานะครับผู้ใดว่าท่านได้ปักต้นเงินกับปักน้ำกันเด้อแม่เด้อทำบุญร่วมกันนะครับ5
จะเตรียมพิธีแห่รอบศาลาสามรอบนะฮะ FC
บาท 10 บาทนะครับเพื่อบูรณะ ปฏิสังขรณ์นะครับเสนาสนะภายในวัดป่าแสงทองนะครับบ้านแสงทองเฮานะครับเพราะฉะนั้นกราบเรียนเชิญผู้พ่อผู้แม่ยังบ่ท่านได้ ปักต้นดอกเงินน้ำกันกราบเรียนเชิญนะครับ เบิ่งแย่งยังขาดอีหยังแน่ ถือยางรอบนะครับพร้อมทั้งคณะทีมงานครอบครัวนะครับญาติพี่น้องของเฮานะครับที่ได้ร่วมกันปักต้นเงิน ครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับถือผ้าไตรครับ ลุงพลป้าแตนถือผ้าไตรนะครับถือผ้าไตรนะครับ มีไตรเอกนะครับแล้วก็องค์สวดไตรซ้ายไตรขวานะครับพร้อมกับ องค์ประกอบนะครับขององค์กฐินนะครับเรียนเชิญครับ ผ้าไตรนะครับผ้าไตรไตรเอกครับลุงพลถือไตรเอกนะครับแล้วก็ป้าแตนก็ถือไตร สวดนะครับไตรขวานะครับแล้วอีกคนนึงนะครับก็ถือไตรซ้ายนะครับย่างไปพร้อมสามท่านนะครับเดิน
ครับเดี๋ยวอย่าเฝ้าใจเย็นๆก่อน หยาดน้ำรับพรก่อนเราจะค่อยลงไปแห่อย่าเฝ้าใจเย็นๆนะครับ หยาดน้ำรับพรแม่นถวายกฐินกับถวายภัตตาหารบ่คือกันนะครับเฮาหยาดน้ำรับพรก่อน ใจเย็นๆซ่องปัจจัยอยู่ใสถวายพระคุณเจ้า ผู้ใดเป็นผู้ถือเงินเอามา ถวายพระคุณเจ้าเด้อเพิ่นรับภัตตาหารแล้วก็ถวายปัจจัยเพิ่นกฐินก็ตั้งหากนะครับถวายตอนเช้าก็ตั้งหากสองเทื่อ
ช่างพงวัดนี่วัดหยังชื่อว่าหยัง
วัดป่าแสงทอง
หรือสิถวายเทื่อเดียวก็บ่เป็นหยังเอาร่วมกันเลยก็ได้นะครับ
วัดตาแสงทอง
แต่ว่าทางที่ดีคือไทเฮาก็คือหยาดน้ำรับพรเราก็เอากฐินลงไปแห่นะครับให้พระคุณเจ้าเพิ่นฉันภัตตาหารนะครับเอาแห่ขึ้นมากับเพิ่นฉันภัตตาหารแล้วพอดีนะครับ
ไว้ซ่องกับรับพรไว้
เอาคิด คัดดีๆเด้อบอกน้ำเด้อเห็นตัวไหน
เอาตรงๆนะครับ
เอาตรงๆเลยครับ
คือเงียบๆเอา
สามตัว
1 1 1ตรงที่สุดในเหล็ก
เลขตรงที่สุด
อารับพรเด้อ
ตรงเป๊ะ สามตัวตรงคือหนึ่งนะเป็นสามตัว
ตรงเลยเหรอตรงว่าเอามีแต่ไหนตรงก็หนึ่งอีกเนาะ
อ๋อหัว
เดี๋ยวให้เขาเจ้าแบ่ง กับข้าวแล้วกัน
หรือจะเอาคันนี้ก็ได้นะคันนี้ก็ได้นะ
เออ
998 เลขดีเลขมงคลนะ
พี่ดำ
มากับพี่หลวงค่ะ
แกงซ่องมาถวายเพิ่น
มีลูกลอยครับ มีลูกไส้ลอย จักแล้ว พอมันจริงเนาะ โอ้ย อันนี้คือเสียงโด่งดังนี่
ก็กำลังเช็ดผ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับครู
ครับผม
มาแต่คืนอยู่ป่ะเจ้า
เมื่อคืนนี้ ไม่ได้ไปไหนนะฮะ เมื่อคืนนี้นอนที่ไหนครับ
บ้านแม่นู่น
แม่นู่น
แล้วมาตี 3ค่ะ
ตี 3นะครับ
มาตี 3สังคม
ตี 3เหรอตี 4แล้ว
ตี 4เนาะ
ตี 4แล้วมาทาตี 3อยู่ค่ะมาทาพี่หลงอยู่
ว่านึกว่าพ่อมาต่อยจะมาก่อนเราที่ไหนได้เรามาทีหลังนี่สมดก่อน เพราะว่าสร้างพงบอกว่าใกล้แล้วค่อยไปนี่แหละ
แล้วไปเอา รับพรเด้อ
เดี๋ยวกลับไปจะไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
พ่อแม่มาแล้ว
เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกาปติ อิจิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทกายุโกภวะ อาภิวาทนาสีเลสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังกาเลดารันติสัพพัญญาวาทัญโยเวตมาจรัง กาเลนะดินังอริเยโสภุโยโมเตนุตาติโก เพียปัสสนมนาตัสสะวิมุลาหติทากินัง เย
เราก็จะพาเดินรอบ
ต ถานุโมทันเตวยาวัจจังกโรติวัน
ไปดูโรงครัวกันนะ FC
นาเตนะทากินาโหนะเตเปียปุญญาสาภาจิโน ตัสสะมาทะเลอปติวานาจิ ยะตาตินามาภรัง
ถ่ายด้วย
ปุญญานิปรโลกัสมิปาริทาโหติ ปา ตันเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
เราจะไปดูซุ้มต่างๆ
สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
โรงทานนะ ที่บ้านแสงทองหมู่ 6 นะฮะ
สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
นี่นะฮะ คือโรงทานนะฮะ
สวัสดี FC ทั้ง 17 ท่านนะครับผม
นะฮะ
รอสักครู่นะครับ
ก็จะเป็นข้าวต้มนะ FC อันนี้เป็นข้าวโจ๊กนะฮะ ข้าวต้มนะฮะ อยู่ตรงนี้คือโรงทานนะ FC นะฮะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ FC ต่อแถวกินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ ก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ นี่นะครับ ฮะ นี่ถ่าย เขาถ่ายวิดีโออยู่ วิดีโอ นี่นะฮะ สำหรับโรงทานที่นี่นะฮะเนาะ ร่มรื่นดีนะครับผมเนาะ คนก็กินกันทานข้าวกันนะฮะ นะ FC นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม